ในการแพทย์แผนโบราณ ระบบพลังงานของมนุษย์ หรือ HumanEnergySystem ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมการทำงานระหว่างร่างกายและจิตใจ และพลังงานเป็นสื่อในการบำบัดที่ช่วยรักษาและปรับสมดุลทั้งโรคทางกายและความเจ็บป่วยทางจิต ปัจจุบัน ระบบพลังงานของมนุษย์ถูกโจมตีอย่างหนักจากปรากฏการณ์ใหม่ ซึ่งระบบของมนุษย์ไม่เคยเผชิญมาก่อน ภัยคุกคามใหม่ต่อสุขภาพของมนุษย์และการมีอายุยืนยาวนี้ คืออันตรายที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ของมลพิษทางพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า นับตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรม และยุคอิเล็กทรอนิกส์ในเวลาต่อมา สภาพแวดล้อมพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก กลายเป็นมลพิษอย่างรุนแรงด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าประดิษฐ์ electromagneticfields ความถี่วิทยุที่ไม่ใช่ธรรมชาติ รังสีไมโครเวฟ รังสีนิวเคลียร์ และพลังงานผิดปกติรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนและความไม่สมดุลอย่างรุนแรง ในระบบพลังงานของมนุษย์ ปัจจุบันมีความถี่วิทยุที่สร้างขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลก มากกว่าในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเท่า คลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่มีปฏิกิริยาสูง และ อี เอ็ม เอฟ ประดิษฐ์ จากสายไฟฟ้าแรงสูง หม้อแปลงไฟฟ้า และเครื่องใช้ในบ้าน กลายเป็นปัจจัยหลักที่ไม่ทราบแน่ชัด ในสมการที่สำคัญทั้งหมดของสุขภาพของมนุษย์ และเป็นสาเหตุที่ซ่อนอยู่ในโรคทั่วไปหลายอย่างของมนุษย์ ตั้งแต่มะเร็งไปจนถึงโรคจิตเภท มลภาวะจากสภาพแวดล้อมด้านพลังงานของเรา เป็นอันตรายต่อระบบของมนุษย์ มากกว่ามลภาวะทางเคมีและระบบนิเวศ และเรียกร้องให้มีแนวทางใหม่ในการรักษา ซึ่งเป็นแนวทางที่ปกป้องระบบพลังงานของมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการบิดเบือนด้วยพลังงานเทียมและ อี เอ็ม เอฟ และรักษาอาการที่เกิดขึ้นจากพวกมัน เนื้อเยื่อของมนุษย์สองประเภทที่ได้รับความเสียหายร้ายแรงที่สุดจาก อี เอ็ม เอฟ ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ คือเนื้อเยื่อสมอง และเนื้อเยื่อที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว เช่นในเด็กที่กำลังเจริญเติบโต เนื่องจากเนื้อเยื่อเหล่านี้แสดงกิจกรรมทางไฟฟ้ามากที่สุด และด้วยเหตุนี้จึงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดจาก อี เอ็ม เอฟ ภายนอก เครื่องใช้ในครัวเรือนทั่วไปจะผลิต อี เอ็ม เอฟ ประดิษฐ์ ซึ่งนำมลพิษทางพลังงานมาสู่บ้านของคุณเองโดยตรง และทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวตกอยู่ในอันตราย ผ้าห่มไฟฟ้า เป็นที่รู้กันว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้ผ้าห่มไฟฟ้าจะมีอัตราแท้งบุตรสูงกว่าปกติมาก มีดโกนหนวดไฟฟ้าที่ทำงานโดยใช้ปลั๊กไฟ ความเสี่ยงต่อสมองซึ่งแทบจะไม่คุ้มกับความสะดวกของการใช้แทนครีมโกนหนวดและมีดโกน หลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบ วัตต์ สร้าง อี เอ็ม เอฟ เทียม ซึ่งมีกำลังแรงกว่าหลอดไฟขนาด หกสิบ วัตต์ ธรรมดาถึง ยี่สิบ เท่า และในสำนักงานและห้องเรียนที่มีแสงสว่างจากหลอดฟลูออเรสเซนต์หลายแถว ทุกคนในห้องจะต้องเผชิญกับ อี เอ็ม เอฟ ที่ผิดปกติ ซึ่งอยู่เหนือระดับความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์ ไดร์เป่าผม ถูกสงสัยว่าเป็นสาเหตุของอัตราการเกิดมะเร็งเต้านมที่สูงผิดปกติในหมู่ช่างเสริมสวยและช่างทำผมมืออาชีพ ซึ่งใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ตลอดทั้งวัน ห่างจากหน้าอกเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้น เตาไฟฟ้า หากคุณทำอาหารที่บ้านเป็นประจำ การใช้แก๊สจะปลอดภัยกว่ามาก รายการดำเนินต่อไปอีกมากมาย แต่ตอนนี้คุณคงเข้าใจภาพแล้ว สนามพลังงานประดิษฐ์เหล่านี้ และความถี่ของพลังงานที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ที่มนุษย์เผชิญอยู่เป็นประจำทุกวันนี้ ยังกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่เป็นอันตรายอย่างมาก ระหว่างสารเคมีมลพิษที่เป็นพิษ และสารชีวเคมีธรรมชาติภายในร่างกายมนุษย์ ปฏิกิริยาเหล่านี้สร้างสารพิษที่เป็นอันตรายทุกประเภทในเนื้อเยื่อ และมีผลกระทบต่อการสร้างกรดที่รุนแรงอย่างยิ่งในกระแสเลือดและของเหลวอื่นๆในร่างกาย ดังนั้นจึงทำให้ความสมดุลของค่า พี เอช ตามธรรมชาติที่สำคัญในเลือดและเนื้อเยื่อเสียไป และทำให้เกิดภาวะกรดเรื้อรัง ภาวะความเป็นกรดในเลือดและเนื้อเยื่อ เป็นภาวะเบื้องต้นสำหรับการพัฒนาของมะเร็งทุกชนิด แม้จะมีความเสี่ยงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากการสัมผัส อี เอ็ม เอฟ เทียม แต่มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่ออกกฎหมายจำกัด อี เอ็ม เอฟ ที่ผลิตโดยเครื่องจักรและเครื่องใช้ที่บ้านและในสำนักงานและโรงงาน ไม่น่าแปลกใจเลยที่หนึ่งในสามคนของผู้คนในปัจจุบันเป็นมะเร็งบางรูปแบบ และความผิดปกติของสมอง และอาการป่วยทางจิตได้แพร่ระบาดไปทั่วโลก เนื้องอกในสมองมีความเกี่ยวข้องอย่างแน่ชัดกับมลภาวะจากคลื่นไมโครเวฟ และผู้กระทำผิดที่เลวร้ายที่สุดคือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งขับรังสีไมโครเวฟอันทรงพลังเข้าสู่สมองโดยตรง ยังจำได้ไหมว่าในช่วงสงครามเย็น สหภาพโซเวียตฉายคลื่นไมโครเวฟไปที่สถานทูตอเมริกันในมอสโก จากดาดฟ้าฝั่งตรงข้ามถนน และเป็นผลให้เอกอัครราชทูตอเมริกันคนหนึ่ง และเจ้าหน้าที่หลายคนเป็นมะเร็ง ระดับรังสีไมโครเวฟที่พวกเขาใช้เพื่อจุดประสงค์นั้น น้อยกว่าระดับรังสีไมโครเวฟในครัวเรือนทั่วไป ร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองที่ทำงานด้วยไฟฟ้า มีความไวอย่างยิ่งต่อการรบกวนจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูง ที่ผลิตโดยโทรศัพท์มือถือ และเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ สมองและร่างกายของเราพึ่งพาแรงกระตุ้นไฟฟ้าที่สร้างขึ้นภายใน ที่มีความสมดุลอย่างละเอียดอ่อน เพื่อทำหน้าที่สำคัญของชีวิต และสิ่งเหล่านี้ถูกโยนเข้าสู่ความระส่ำระสาย โดยความถี่สูงพิเศษที่รุกราน ซึ่งสร้างขึ้นภายนอก โดยโทรศัพท์มือถือและเสาสัญญาณโทรศัพท์ นับตั้งแต่มีโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้น อุบัติเหตุทางรถยนต์ก็เพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหมู่ผู้ขับขี่ที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ และการเสียชีวิตและการบาดเจ็บบนท้องถนนที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนี้ ไม่ได้เกิดจากการรบกวนสมาธิในขณะใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ แต่เกิดจากการบกพร่องของการทำงานของสมอง และการตอบสนองของเส้นประสาท ในขณะที่ใช้โทรศัพท์ดังกล่าว การทดลองที่ดำเนินการโดยกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกาพบว่า การใช้โทรศัพท์มือถือทำให้ความจำและเวลาในการตอบสนองลดลง สปีกเกอร์โฟนมือถือแบบแฮนด์ฟรีทำให้เกิดการขัดข้องมากยิ่งขึ้น เนื่องจากโดยปกติแล้วจะปล่อยคลื่นรบกวนสมองมากกว่า Handheld Units ถึง สิบ เท่า ความเข้มที่เพิ่มขึ้นนี้เนื่องมาจากกรอบโลหะของรถยนต์ ซึ่งขยายความถี่สนามที่เกิดจากโทรศัพท์มือถือและลำโพงที่ใช้ในรถยนต์ การศึกษาของมหาวิทยาลัยโตลอนโตสรุปว่า ความน่าจะเป็นที่สูงขึ้นที่รถของคุณจะชน จะคงอยู่นานถึง สิบห้า นาทีหลังจากวางสาย และดอกเตอร์คริส รัมเบิลจากสมาคมการแพทย์ บี ซี ตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งนี้เทียบได้กับการขับรถขณะมึนเมา หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชั้นนำเกี่ยวกับอันตรายจากโทรศัพท์มือถือ คือดอกเตอร์นีล เชอรี่ นักชีวฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยลินคอล์นในนิวซีแลนด์ ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือถูกห้ามในบริเวณโรงเรียน เนื่องจากอิทธิพลที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบประสาทที่พัฒนาอย่างรวดเร็วของเด็ก งานวิจัยของเขาแสดงให้เห็นว่า การแก่เร็วขึ้น การตายของเซลล์อย่างรวดเร็ว และอัตราการเกิดมะเร็งที่เพิ่มขึ้น ที่เกิดจากรังสีไมโครเวฟจากโทรศัพท์มือถือ และเสาสัญญาณโทรศัพท์ เขาเตือนว่าการสัมผัสความถี่เหล่านี้บ่อยครั้ง จะรบกวนความสมดุลอันละเอียดอ่อนของการสื่อสารไฟฟ้าเคมีในสมอง และอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะเรื้อรัง เหนื่อยล้า เสื่องซึม คลื่นไส้ เวียนศีรษะ ซึมเศร้า ภาวะหลอดเลือดแข็งตัว และอาจเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ ยังมีอุบัติการณ์ของปัญหาเกี่ยวกับหัวใจสูงขึ้นด้วย ดอกเตอร์เชอรี่กล่าว ขณะนี้มีการแสดงในการศึกษาจำนวนมากว่าผู้ใช้โทรศัพท์มือถือมีอาการหัวใจวายมากขึ้น และเป็นโรคหัวใจมากขึ้น นอกจากนี้เขายังค้นพบว่าความไม่สมดุลในสมองของแร่ธาตุที่จำเป็น เช่น แคลเซียม Trace Elements ต่างๆ และสารสื่อประสาท เช่น เซโรโทนิน ที่เกิดจากโทรศัพท์มือถือ สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ง่าย และส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้า การฆ่าตัวตาย ความเดือดดาล และพฤติกรรมรุนแรง นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งที่ออกคำเตือนสาธารณะเกี่ยวกับอันตรายของโทรศัพท์มือถือ คือดอกเตอร์จอร์จ คาร์โล ซึ่งพบว่า เนื้องอกในสมองชนิดที่พบได้ยากนั้น มีจำนวนมากขึ้นกว่า สอง เท่า ในผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะที่ด้านข้างของศีรษะที่พวกเขาใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือก่อให้เกิดความเสียหายทางพันธุกรรมที่นำไปสู่มะเร็ง ดอกเตอร์คาร์โลกล่าวอย่างตรงไปตรงมา และเขาแนะนำให้หลีกเลี่ยงอุปกรณ์เหล่านี้ หลังจากพบว่าโทรศัพท์มือถือทุกประเภทที่ทดสอบนั้นเกินมาตรฐานของคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารแห่งสหรัฐอเมริกา Federal Communication Commission ในเรื่องอัตราการดูดซับ อี เอ็ม เอฟ ดอกเตอร์คาร์โลตั้งข้อสังเกตว่า ยิ่งคนใช้โทรศัพท์มือถือมากเท่าไหร่ เซลล์ก็จะถูกทำลาย และมีความเสี่ยงต่อสุขภาพมากขึ้นเท่านั้น การทดลองกับสัตว์ในกรงแสดงให้เห็นว่าความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ที่สะสมนี้ส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไปได้ การศึกษาที่ดำเนินการที่โรงพยาบาลแอดดิเลดในออสเตรเลียยืนยันข้อสรุปของดอกเตอร์คาร์โล เมื่อการศึกษาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า อัตราการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิด บี เซลล์ในหนูเพิ่มขึ้นสองเท่า หลังจากสัมผัสความถี่ที่ใช้ในเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือเพียงหนึ่งชั่วโมงต่อวันเป็นเวลา สิบแปด เดือน การศึกษาที่ดำเนินการโดยดอกเตอร์ปีเตอร์ เฟรนช์ในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย แสดงให้เห็นว่า เซลล์ได้รับความเสียหายอย่างถาวรจากความถี่ของโทรศัพท์มือถือ และสืบทอดมาไม่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่น นับตั้งแต่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ มหานครซิดนีย์มีอุบัติการณ์ของโรคหอบหืดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการเสียชีวิตจากโรคหอบหืดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์เฟนช์พบว่าการผลิตฮิสตามีน ซึ่งกระตุ้นให้เกิด bronchial spasms เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า หลังจากได้รับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือยังลดประสิทธิภาพของยาต้านโรคหอบหืด และชะลอการฟื้นตัวจากการเจ็บปวด ผลกระทบที่น่ากังวลที่สุดประการหนึ่งจากการสัมผัสกับการส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ คือการหยุดชะงักของกลไกการป้องกันที่ละเอียดอ่อนที่เรียกว่า Blood-Brain Barrier ซึ่งได้รับการออกแบบโดยธรรมชาติเพื่อป้องกันสารพิษและสารอันตรายอื่นๆ เพื่อไม่ให้เข้าสู่สมองจากกระแสเลือด ศาสตราจารย์ลีฟ ซัลฟอร์ดกล่าวกับ Daily Mail ว่า เขาค้นพบว่าหลังจากสนทนาบนโทรศัพท์มือถือไปเป็นเวลา สอง นาที ดูเหมือนว่าโมเลกุลเช่นโปรตีนและสารพิษ สามารถไหลออกจากเลือดได้ในขณะที่โทรศัพท์เปิดอยู่และเข้าสู่สมอง เราจำเป็นต้องคำนึงถึงโรคต่างๆ เช่น เอ็ม เอส และอัลไซเมอร์ ซึ่งเชื่อมโยงกับโปรตีนที่พบในสมอง การสะสมของสารพิษตกค้างในสมองอันเนื่องมาจากความผิดปกติของ Blood-Brain Barrier ที่เกิดจากการได้รับรังสีจากโทรศัพท์มือถือ และเสาสัญญาณโทรศัพท์ ยังสามารถนำไปสู่การก่อตัวของเนื้องอกในสมอง ซึ่งจะเติบโตเร็วกว่าปกติ ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการสัมผัสกับ อี เอ็ม เอฟ ที่ผิดปกติ คุณไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อรับหรือโทรออกในการที่จะได้รับความเสียหายร้ายแรง ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในออสเตรเลีย พยาบาลสังเกตเห็นความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างด้านของร่างกายที่เป็นมะเร็งไตที่เกิดขึ้นในผู้ป่วย และด้านของร่างกายที่พวกเขาใส่โทรศัพท์มือถือคาดเข็มขัดเป็นประจำ ผู้ชายที่ใส่โทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหน้า เสี่ยงต่อการเป็นหมัน เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และแม้แต่มะเร็งอัณฑะ ส่วนผู้หญิงที่ใส่โทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือกระโปรง ก็เสี่ยงต่อปัญหารังไข่เช่นเดียวกัน อุตสาหกรรมโทรคมนาคมกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ถูกเปิดเผย เพื่อป้องกันสิ่งที่กลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่า ห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ต่อปี แต่การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปว่า สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเทียม รังสีไมโครเวฟจากโทรศัพท์มือถือ และการส่งสัญญาณจากเสาโทรศัพท์ ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพของมนุษย์ และก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างยิ่งต่อสมองและระบบภูมิคุ้มกัน มีเพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะหลีกเลี่ยงภัยคุกคามร้ายแรงต่อสุขภาพและอายุขัยของคุณ หยุดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ความถี่สูงเหล่านี้ หรือเริ่มใช้อุปกรณ์ไฮเทคที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อลด อี เอ็ม เอฟ และการแผ่รังสีไมโครเวฟที่เป็นอันตรายเหล่านี้